หมดโตเลยฮะเสือไก่มา2ตัวหน่อยลูก ไม่มาก็เจ๊งดิครับ อ๋อ โอ้ย
Okay. Yeah.
กราบสวัสดีด้วยนะจ๊ะชามเต้าปูปลาตอนนี้ออกปลาปูไก่ ปลา ปูไก่นะฮะเอาเป็นน้ำเต้ากุ้งเสือแล้วกันนะน้ำเต้ากุ้ง โหมาเป็นกุ้งไก่นะถูกกุ้งตัวเองเหรอ
กุ้ง ไก่ ไก่
โอ้ยมาถึงแม่งออก2ตัวเลยว่ะขอปล่อยผ่านก่อนละกันนะยังไม่อยากแทงเลย หรือว่าจะแทงดีวะลายไก่ก็น่าลุ้นนะฮะ ลายไก่มันน่านะฮะพี่น้องเอ๋ย มาหมดโตเลยฮะเสือไก่มา2ตัวหน่อยลูก ไม่มาก็เจ๊งดิครับ อ๋อ โอ้ย
ปลา ปู
เฮ้ย
น้ำเต้า
เป็นอย่างไรอ่ะออก2ตัวไม่อยากแทงเฮียจริงๆฮะหมดโตดิครับ โอ้โห อะไรอ่ะ600หายกับตาเลยเฮีย เซ็งเป็ดว่ะ มาทีไรออก2ตัวให้กูทุกทีไอ้เหี้ยห่วย